โดมค่ะเมื่อกี้เออ
ใช่ไหมฮะ ก็ฮะตามสไตล์เขาอยู่แล้วครับถ้าวันไหนกันไม่พูดนี่ผมว่าแปลกน่าจะป่วย
เออ อืมจริงไหมพอมีครอบครัวแล้วแบบมันทำให้เราแบบดูเป็นคนอบอุ่นเป็นคนรักครอบครัวมากยิ่งขึ้น
<laughs> จริงๆผมว่ามันก็เกี่ยวนะความรักมันทำให้
อืม
มันช่วย ปลอบประโลมคนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเกี่ยวนะครับ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปยังไงบ้างตั้งแต่มีครอบครัว
ตัวเองเปลี่ยนไปไงจริงๆโดมก็เหมือนเดิมนะฮะยัง
ใช่
ร้องเพลงยังทัวร์คอนเสิร์ตปกติเหมือนเดิมแต่ว่าก็ตอนนี้มีแฟนอ่ะมันก็มีอีกคนหนึ่งให้เราห่วงสถานะมันก็ไม่ได้เหมือนกับ คู่รักแบบหนุ่มสาวทั่วไปเพราะเราก็แต่งงานมันก็มองอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นใช่ครับ
มันทำให้เราแบบว่า
ทำไมมาถึงเครียดเลย
เออ
เมื่อกี้ดูก็สนุกอยู่
<laughs> มันกดดันไหมคะเพราะว่าเหมือนหลายๆคนเนาะก็แบบอุ๊ยลุ้นเรื่องอื่นๆเออใช่ค่ะ
อยากให้มีน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะคือจริงๆตอนนี้คุมอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังสนุกกับชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ปีนี้ก็30ต้นๆเอง32เขาก็ยังเพิ่งไปเปิดร้านด้วยอะไรด้วยกำลังทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมว่าก็ยังมีเวลาอยู่ครับ
อืมเราสองคนมีการแบบว่าฝากคงฝากไข่อะไรไว้ไหมพี่โดมครับ
ยังไม่รีบ คือเราตรวจสุขภาพตลอดครับแต่จริงๆอ่ะในเวของเราอ่ะเราอยากให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่าพยายามอยากให้มันดูแล้วเป็นธรรมชาติที่สุดอะไรเงี้ยครับ
เออ อืมแต่เราแบบตรวจประจำปีทุกปี
ค่ะ
ตรวจตลอดตรวจตลอดครับ
อยู่แล้ว อืมว่าทุกสองทั้งสองฝ่ายปกติ
แข็งแรงดีอยู่ครับฟิตอยู่ครับ
เอ
เ
ฟิต
อ
ออครอบครัวเร่งไหมคะทั้งสองฝ่ายเลย
อืม
ก็ธรรมดาคุณแม่ผมนะฮะเขาก็อยากมีหลานอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เข้าใจเพราะว่าอย่าง3ปีเราแต่งงานปุ๊บโควิดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็หายไปเลยอ่ะ3ปีนั้นก็อยู่บ้านกันอย่างเดียวพอเนี่ยเปิดมาปุ๊บทุกอย่างก็ กลับมาปกติก็ต้องทำงานเป็นธรรมดา
จริงๆมีแผนก่อนหน้านี้ไหมครับพี่โดมเพราะหรือว่าเป็นเพราะโควิดเราถึงเบรกยาวไปเลย
คือจริงๆ step มันมีตั้งแต่ก่อนแต่งอยู่แล้วครับว่าเราอยากจะทำบ้านใหม่เสร็จแล้วเราบ้านเสร็จเราจะมีน้องใช่พอ3ปีเนี่ยมันยืดระยะเรามาหมดเลยเพราะว่าเราก็ไม่อยากเอาคนช่างเยอะๆมาทำที่บ้านเนาะเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ตอนนี้บ้านเป็นยังไง
บ้านทำอยู่ชุลมุนเลยครับตอนนี้ต้องย้ายมาอยู่ที่อื่นใช่
อ่ามันเกิดปัญหาแล้วครับพี่โดมหรือยังไง
ไม่เกิดครับไม่เกิดแต่ว่าทำเยอะครับอีกเป็นปีเลยครับ
อืมแก้ฮวงจงฮวงจุ้ยเหรอพี่หรือยังไง
ใช่ ไม่นะไม่ฮวงจุ้ยไม่ได้ขนาดนั้น
เออเออ
<laughs> ไม่ได้ขนาดนั้น
ค่อยๆทำหรือว่าอะไรไงคะหรือยังไง
ไม่ครับมันทำอยู่ตลอดแต่ว่ามันก็คือรื้อใหม่หมดนะครับแค่ไม่ตอกเสาเข็มก็คือทุบเลยอะครับ
ว้าว
ใช่ทุบเลย
เริ่มใหม่
ใช่ครับทำทั้งหลังเลย
ก็คือเตรียมห้องไว้ให้ลูกอนาคต
มีครับมีแล้วเรียบร้อยห้องคุณแม่ห้องญาติห้องอะไรเงี้ย
อ๋อเตรียมไว้แล้ว
แสดงว่า plan เรื่อง
ก็ เหมือน ยังอยู่ในแผนนะรอบ้านเสร็จแล้วก็มีเลยอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมใช่ครับเหมือนเดิม
เออ อืม
จริงๆมีไหมว่าแบบน่าจะอีกประมาณกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย คร่าวๆที่ว่า
ก็บ้านเสร็จแล้วก็ควรจะมีได้แล้วครับผมว่าเพราะว่าปีนี้ก็ อายุก็ขึ้นไปเรื่อยๆใช่
บ้านเสร็จปีไหนครับพี่โดม
ปีหน้าต้องเสร็จแล้วครับ
อ่
อ่า
ปีหน้าต้องเสร็จปีหน้าต้องเสร็จแล้ว
ปีต่อไป
ฮะ
อ่า
<laughs> กลางปีใช่ไหมฮะหรือช่วงไหน
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะใช่ฮะแต่ดูก็ทีมงานก็ทำกันตลอดอยู่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องโอ้แบบผู้รับเหมาหนีหรืออะไรเงี้ยไม่มีครับปกติดีอยู่ใช่
อืม อืม ห้องลูกเป็นธีมไหนคะเอาไว้หรือยังคะ
<laughs> เอางั้นเลยเดี๋ยวรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะโพสให้ดูนะ
เอ้ย
<laughs> ครับ
เออ หลังใหญ่หลังโตเลยไหมครับพี่โดมขา
ก็ใหญ่ขึ้นด้วยครับขยายด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าก็สมาชิกเพิ่มแล้วเราก็อยากให้คุณแม่มาอยู่ด้วยใช่
อืม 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 ทำเป็นครอบครัวใหญ่เลย
ใช่ครับ
อืมบานไหมคะ
บะ
อย่างตัว
บานแน่ๆครับแน่ๆเลยครับก็คือ
เออ อืม
จากโควิดอะเนาะพอหลังโควิดมาทุกอย่างขึ้นหมดเลยทุกอย่างแพงขึ้นหมด ใช่
อืมบานไปเยอะไหมครับพี่
อุ้ยเยอะครับทำบ้านเดี๋ยวนี้แพงนะนิดๆหน่อยๆก็เป็นล้านๆหมดแล้วนี่ทำทั้งหลังอะมันก็
อืม
ใช่
ตอนนี้เลยต้องเร่งทำงานเลยล่ะ
คิดไว้ไหมคะว่าห้ามเกิน
ก็งานต้องทำปกติอยู่แล้วครับตอนนี้ก็กลับมาทัวร์คอนเสิร์ตแบบเต็มที่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยสนุกมากตอนนี้ใช่
จริงๆมีแบบจำกัดไหมว่าเออเราไม่ให้เกินงบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตัวเลขไหม
มันเกินอยู่แล้วครับตอนแรกก็คิดว่า
เกินแล้วแสดงว่าปล่อยเลย
เพดานแบบสุดๆคือถ้าได้เท่าไหร่คะ
อืม
โอ้ยตอนนี้มันก็โอ้ย30อะไรไปแล้วแต่จากเดิมใช่
ตอนแรกเราตั้งไว้ไม่เกินสามหรอไม่
ไม่น่าจะถึงนะจริงๆแล้วอะเพราะ
แต่ตอนนี้คือ
ตั้งไว้ 25 อะไรประมาณเนี้ย
ว่าโครงบ้านเดิมอะใช่ไหม
เออ
ไปไปมาไปใหญ่แล้วใช่ทุกอย่างแพงครับตอนนี้แพงจริง
น่าจะเกิน30 ล้านใช่ไหมพี่โดม
หวังว่าจะไม่เกินเนี่ย <laughs> เยอะกว่านี้
<laughs>
ครับ
อ่ะพี่เอาอัปเดตสุขภาพนิดนึงค่ะเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนแบบว่าเรื่อง
ครับ
มีปัญหาเรื่องการนอน
เหมือนเดิมเลยครับอันนั้นใช่เป็นอยู่ตลอดแล้วก็เนี่ยไปทัวร์คอนเสิร์ตบางทีไปวันเดียวผมแบกกระเป๋าไปเริ่มเลยเหมือนไปต่างประเทศอ่ะบางคนก็เฮ้ยแบกอะไรมาเยอะแยะแต่
หยุด เป็นเครื่อง เป็นเครื่อง
ต้องเป็นเครื่องที่ช่วยให้เราไม่หยุดหายใจอะไรเงี้ยใช่
ตอนนอน
ใช่ครับใส่ตอนนอน
แสดงว่าตอนนี้ก็คือต้องใช้อยู่กับตัวนั้นทุกวัน
ต้องใส่ตลอดแล้วกลายเป็นว่าติดไปแล้วเพราะว่าพอไม่ใส่ปุ๊บเนี่ยเราตื่นตลอดเลยแล้วมันจะไม่สดชื่นแต่ใส่แล้วดีกว่าเดิมเยอะเลยครับดีกว่านอนแบบไม่ใส่
อืม
แล้วมันเป็นอุปสรรคเวลานอนมันไม่สะดวกสบายหรือ
เออจะนอน
ตอนนี้ชินไปแล้วเพราะว่าผมใส่มาเป็นโอ้ย2-3 ปีแล้วใช่
อืมคือ
จริงๆมีวิธีอื่นไหมคะที่แบบว่าไม่ต้องใส่แต่ว่ามีวิธีอื่นไหมที่จะช่วยเราได้
อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในโลกอยู่ครับตอนนี้ใช่ด้วย วิทยาการทางการแพทย์ต่างๆนี่คือวิธีที่ดีที่สุด
หมอบอกว่าจะต้องใส่ไปตลอดเลยใช่ไหมคะ
คือจริงๆไอ้เครื่องนี้เราอย่าไปมองว่าป่วยถึงจะต้องใส่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้พวกนักกีฬาระดับโลกอะไรเงี้ยก็จะใส่เครื่องนี้กันหมดเขาเรียกว่า CPAP คือมันเป็นเครื่องที่ช่วยทำให้เราหลับได้ลึกขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้ออกซิเจน
ได้พักผ่อน
ลึกขึ้นคืออย่างนักกีฬาเนี่ยซ้อมไม่เยอะมันต้องการ recover โดยเร็วเพื่อกลับมาซ้อมต่อหรือแข่งต่อ
อืม
เขาก็จะให้ใส่เครื่องนี้กันตลอดเลยทุกคน
แล้วอย่างเวลานอนไม่ทอดนอนนอนอยู่หันมาเจอ
เออเจอพี่โดมตกใจเหรอ
ตกใจไหมคะไง
พี่โดมขึ้นยานแล้ว <laughs> ก็นิดนึงฮะมันก็แบบพลุงพลังหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อุปกรณ์มันก็ดูกระชับขึ้นไม่ได้ดูโอ้โหแต่ก่อนใหญ่โตกว่านี้เยอะใช่ครับ
พี่ เออ อืม อย่างตัวอุปกรณ์นี้ต้องเปลี่ยนเลยทุกปีไหมครับพี่โดมหรือว่า
อุ้ย3 เดือนมันจะต้องเปลี่ยนพวกไอ ชิ้นส่วนมันนะฮะใช่
อืม
ค่าใช้จ่ายมันสูงในส่วน
นี่ผมพูดจนจะเป็นพรีเซนเตอร์ไอ้เครื่องนี้แล้วด้วยนะ <laughs> เครื่องมันก็ประมาณนึงเหมือนกันนะครับเป็นแสนอยู่อะตัวเครื่องใช่
ทักได้
อืม
ใช่
อยากถามเรื่องเพลงหน่อยค่ะ
ล่าสุด
ครับ
ตอนแรกโปรโมททุกคนตกใจนึกว่าแบบ
เพิ่งปล่อยซิง
อ๋อฮะมันก็
อะไรหรือ
เออ
ยุคนี้มันก็ต้องไวรัลนิดนึง
เปล่า
เออ
อะ <laughs> นิดนึงนิดนึงไม่มีอะไรก็คือเพลงมันชื่อเขาดาว
ค่ะ
เพลงมันก็ออกมาเล่นกับช่วงปลายปีพอดีแต่ว่าเพลงมันก็เป็นเพลงรักเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโพสต์แบบหินไปในมุมนั้น
แต่คนรู้ไหมคะว่าแบบเหมือนเอ๊ะคนมาทักไหมคะเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์
แต่คนที่ดูทรงรู้จักก็จะรู้แล้วเพลงใหม่ชัวร์อะไรเงี้ยใช่ก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น
แต่มีคนก็แบบเอ๊ยยังไงคน
คนตีความผิดคนตีความไปอีกแบบนึง
เออตีความว่า
ก็มีกันบ้าง
ว่าโอ๊ยมีปัญหาหรือเปล่า
ครับครับ
อืม
เราก็เข้าไปโพสต์ตอบเลยครับว่า
ค่ะ
ออกเพลงใหม่ครับอะไรเงี้ยโปรโมทเพลงใหม่อะไรเงี้ย
เออ คือต้องรีบเฉลยเหรอครับพี่โดม
ก็บอกตรงๆเลยคือจริงๆไม่ได้จะต้องการสร้างความเข้าใจผิดอยู่แล้วครับใช่
ค่ะ
อืม
ทางน้องมีคนมาถามเยอะไหมคะเรื่องนี้ว่าพี่โดม
ก็มีญาติเขามาถามนะครับมีใช่
เออ
ถึงกับญาติแล้วมาถามคุณยายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แล้วน้องว่ายังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
น้องก็ไม่รู้เขาก็ออกเพลงใหม่มั้งคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราแยกกันทำงานอยู่แล้วไงครับเขาก็ไม่ได้รู้ตรงนี้
แต่ก็ยังรักกันดี
รักกันดีมากครับรักกันดีมาก
โอเคค่ะ
เป็นเพลงใหม่ในรอบกี่ปี
อุ้ยเพิ่งออกไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วปีนี้ออกมา3เพลงแล้วครับใช่
อืมแล้วช่วงนี้คนก็หวานฉ่ำแบบขึ้นทุกวันเลยนะคุณโดม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มันไม่มันก็เพิ่มขึ้นบ้างหรือยังไงจากเมื่อก่อน
คือเวลาไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันก็คือแบบพออยู่ด้วยกันก็อยากจะแบบทำให้มันมีคุณภาพนิดนึงอะไรเงี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นก็ใส่ใจเล่นมือถือให้น้อยลงมาคุยกันเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะน้องก็ลุยงานของเขา
อืม อืม อืม
กลับบ้านดึกอะไรเงี้ยครับใช่
อืมพี่โดมปิดมือถือหรือว่าปล่อยเองหรือ
คือปกติก็ชอบเล่นโซเชียลอย่างงี้ใช่ไหมพอเราอยู่ด้วยกันเราก็คิดเอ้ยเรา ใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มัน แบบมีคุณภาพเต็มที่อะไรเงี้ย
เมทัลไม่ได้เป็นคนห้ามใช่ไหมว่า เล่นมือถือ
no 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 ไม่เลยครับไม่เลย
อืม แต่ช่วงนี้แบบคุณภรรยาคุณเซ็กซี่มากเลยนะคะ
แล้ว อ่า
โอ้เขาไปแบบ
โอ้แซ่บเวอร์
สายฝอไปแล้วฮะตอนนี้
เออ
ห่วงไหมคะห่วง
<laughs> นะฮะ
ห่วงไหมครับคุณโดม
ไหมคะ
ไม่หรอกครับมันก็ตามวัยแล้วเนาะเขาก็ 30กว่าแล้วก็เพื่อนๆกับอะไรเขาก็เป็นอย่างนั้นนะแล้วก็เขาก็ไปสายแบบค่อนข้างจะเป็นแฟชั่นเพื่อนเขาก็จะเป็นพวกแบบ
อืม
ดีไซเนอร์อะไรเงี้ยเยอะใช่ใช่ประมาณนั้น
สแกนก่อนสู่สายตา
เออ
ไม่
เหมือนชุนไหมคะ
ไม่เลย
หรือว่าแล้วแต่
เราไม่เคยยุ่งเรื่องพวกนี้กันเลยครับใช่
อืม
โพสอะไรก็ได้เพราะว่าก็รู้ความเหมาะสมกันอยู่แล้วว่ามากน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปในทางที่มันดูน่าเกลียดหรือไม่เหมาะสมก็เป็นสไตล์
แสดงว่าไม่มีแอบหวงเลยเหรอคะหวงแบบรูปนี้ห้ามลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห่วงมากกว่าใช่เราไม่ได้ห่วงอย่างนั้นเพราะว่าก็ไม่ได้คือคบกันแบบเป็นผู้ใหญ่กันคบกันนะฮะไม่ได้คบแบบเป็นเด็กอะไรเงี้ยใช่
พอลงเซ็กซี่แบบบ่อยอย่างนี้มันเจอคอมเมนต์เชิงแบบว่า feel คุกคามอย่างนี้มีไหมคะเมทัล
คุกคามอะไรแบบนี้มีไหมคะ
อืมไม่มีนะโชคดียังไม่มีครับคงเกรงใจกันด้วยละมั้ง
เออ เกรงใจพี่โดมพี่โดมดุหรือเปล่าวะเขาเลยไม่กล้าเมน
เกรงใจพี่โดม
ก็ดูหน้าก็น่าจะดูอยู่เหมือนกันนะ
กัน เออ อ่ะโอเคค่ะขอบคุณพี่โดมค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ
เจอหน่อยนะคะ
พี่โดมกล้องกลางก่อนค่ะ